สวัสดีค่ะ พี่ๆแฟนเพจ AA Auto Racing ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้านะเข้ามาเปลี่ยนเจ้าแม็ก Jacop ตัวใหม่ by AA นะคะ ตัวนี้นะเป็นขอบ ยี่สิบ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำด้านนะคะพี่ๆ โอ้โห พอใส่แล้วคู่กับยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เนี่ยให้ความรู้สึกที่แบบเอ้ยสายออฟโรดแบบสไตล์ performance เนาะออฟโรดแต่แบบยังคงความเรียบหรูอยู่นะคะ ตัวนี้ราคาพร้อมยางเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ราคาเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น ราคานี้นะ แอนบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ราคาคือพร้อมใส่พร้อมถ่วง แล้วก็มีบริการหลังการขายนะคะ แถมเขาเนี่ยยังรับประกันโครงสร้างถึง สิบ ปี สีลอกล่อนเนี่ยรับประกันไปเลย ห้า ปีอ๋อเดี๋ยวแอนจะพาไปดูภาพโดยรวมของเจ้าแม็ก Jacop ตัวนี้นะคะ ใส่คู่กับรถ Toyota Hilux คันนี้นะ นี่ให้พี่ๆดูภาพโดยรวมกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง มุมไหนเรียกได้ว่าสวยทุกมุมจริง ๆนะคะ พี่ๆสำหรับคันนี้นะอ่าให้พี่ๆดูชัดๆ ใกล้ ๆ กันเลยเนี่ยดีกว่านะคะ นี่ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมองมุมไหนก็คือสวยมากจริง ๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าแม็ก Jacop by AA สีดำด้านตัวนี้ โดนใจพี่ๆสายออฟโรดไหมอ่าพอใส่แล้วให้ความรู้สึกอารมณ์แบบอุ๊ยเป็นความดุดันที่แบบเงียบๆ นิ่งๆ นะ แต่แบบอุ๊ยดูมีอะไรดูมีพลังเนาะก็พี่ๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน AA นะคะ ทุกสาขาเลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ หรือว่าจะโทรก่อนก็ได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะคะ สวัสดีค่ะ